เว้ยเว้ยยังไม่มาสักทีวะเว้ย ก็มาจะบอกว่ามาเทสเจกันแล้วนะครับตรงนี้เราจะมาแข่งวิ่งกันเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับหลังจากที่หาหายไปตั้งสองเดือนหรือก็คือผมรอเผ่า Aquatic อัปเดตนั่นแหละซึ่งนั่นก็คือผู้เข้าแข่งขันก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีนี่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 และการจัดอันดับครั้งที่สี่คืออันนี้นั่นเองนะครับและผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับคู่แรกก็คือแดดดี้กับสเกิร์นั่นเองซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่าแดดดี้มันเดินเร็วกว่านะครับและทั้งสองตัวนี้ก็ไม่สามารถวิ่งได้ด้วยเดินได้อย่างเดียวนะครับเนื่องจากตัวใหญ่อันนี้คือ speed ที่ไวสุดของสเกิร์ตแล้วครับก็คือการเดินแบบนี้แหละแล้วคนที่ได้เป็นแชมป์ในคนแรกนั่นก็คือแดดดี้นั่นเองนะครับไม่ต้องสงสัยเลยเรียกได้ว่าราชาปีศาจก็ถือว่ามีบทบาทพอสมควรจะเป็นแชมป์แค่สมัยเดียวนะก็ต้องรอดูนะครับเรียบร้อยครับชนะไปแล้วนะครับสำหรับแดดดี้และสเกิร์ตก็เดินพึ่งจะมาถึงเองและเนื่องจากไม่มีเสาให้รูดนะครับแดดดี้ก็เลยทำกับผนังแทนดูมันทำทำอะไรกันวันนี้กับพูดซะดูแย่เลยนะ และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเราก็คือออกหลอดนั่นเองนะครับและดูเหมือนว่าสองตัวนี้จะเดินพอๆกันนะแต่เหมือนออกหลอดนั้นจะตัวเตี้ยกว่านิดนึงนะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าออกหลอดจะเดินได้เร็วกว่าแล้วเนื่องจากออกหลอดเดินเร็วแต่แดดดี้เดินแบบปกตินั่นเองไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับที่เท้าออกหลอดนั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่าสำหรับฝ่าเท้านะเพราะว่าแดดดี้ขาเป็นแพะไงแต่ว่าออกหลอดนี่ขาเป็นคนไม่ใช่ดีต้องเรียกว่าขาเป็นกีบและออกหลอดก็ชนะไปนะครับ และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเราก็คือลาวาโกเลมนั่นเองนะครับซึ่งลาวาโกเลมเป็นแท้งเขาเลยเดินช้านะครับถึงเขาจะมีเลือดเท่ากับออกหลอดที่เป็น mage ก็เถอะและด้วยความที่ออกหลอดมีขาที่ยาวกว่าลาวาโกเลมนะครับทำให้ลาวาโกเลมนั้นเดินช้ากว่านั่นเองแม้ลาวาโกเลมจะมีเท้าที่เยอะกว่านะครับแต่ว่ามันเดินแบบขาคู่ซึ่งก็จะช้ากว่าการเดินแบบขาสลับเหมือนกับตะขาบกับกิ้งกือเลยฮะ แต่ถ้าเป็นเฮลฮาวซึ่งมีสี่ขาเหมือนกับลาวาโกเลมแต่การเดินของเฮลฮาวนั้นเป็นการเดินแบบขาสลับทำให้สามารถเดินได้เร็วกว่าลาวาโกเลมและรวมถึงเดินได้เร็วกว่าออกหลอดด้วยเนื่องจากหมากับคนใครวิ่งเร็วกว่ากันก็ต้องหมาเร็วกว่าคนนั่นเองนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าการเดินสองขาจะกินพลังงานน้อยกว่าการเดินสี่ขาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนสี่เลยแต่ถ้าการเดินสี่ขาจะเดินได้เร็วกว่านะและเฮลฮาวก็ชนะไป แต่เนื่องจากเมื่อเช้านี้ออกหลอดแอบใส่ยาพิษเข้าไปในเพชรดีกรีของเฮลฮาวแล้วครับทำให้เฮลฮาวปวดท้องก็เลยไม่สามารถมาแข่งต่อได้ก็เลยทำให้ออกหลอดสามารถแข่งได้ไปต่อนั่นเองนะครับแล้วก็มาเจอกับนี่เฮเซนฮักนะครับแต่เนื่องจากร่างกายไม่เอื้ออำนวยเนื่องจากหัวของเขาต้องเป็นส่วนที่บังคับนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ติดกับตัวทำให้มันค่อนข้างจะบังคับได้ยากมากๆแถมที่พุงเขายังไส้ไหลอีกนะครับทำให้เขาเดินได้ช้ามากๆนั่นเองนะครับอุ้ยมันเดินโคตรช้าเลยเนี่ยเด็กเลยว่าไม่ได้มาลงสมัครแข่งนะครับแต่ว่าถูกบังคับให้มาทำก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับสภาพตรงกับสำนวนที่ว่ารีดเลือดจากปู
แม่ใครชื่อปูบอกมาที่ใต้ล่างคอมเมนต์กูจะไปได้หมดเลย
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อมาก็คือนี่นะครับตั๊กแตนยักษ์และเขาก็ใช้เทคนิคเพื่อจะชนะคือการชูแขนขึ้นนั่นเองมันจะเพิ่มยาวกับตัวเขาทำให้เขาสามารถเข้าเส้นชัยได้ก่อนนั่นเองเพราะว่าผมไม่ได้วางจุดเริ่มต้นที่กล้ามมันนะครับผมวางที่เท้ามันแต่อันนี้ไม่ใช้เทคนิคเพื่อจะชนะนะครับแต่ดูเหมือนว่าเทคนิคของมันก็ไม่สามารถใช้ได้กับออกหลอดเนื่องจากออกหลอดมันวิ่งเร็วกว่านั่นเองเฮ้อกว่าแกจะโกงฉันได้อะไอตูก็ลาออกแล้วกูกูว่ามันไม่น่าใช่นะเอาแล้วคนต่อมาก็คือนี่นะครับ
ความ
เจ เอส Tech ก็คือพี่ด้วงของเรานั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกเลยว่ามี
บัฟ
speed ที่เร็วมากๆถึงขาของด้วงนั้นจะสั้นกว่าเล็กกว่ารีบกว่าแต่ว่ามีจำนวนมากกว่านะครับทำให้ด้วงนั้นมีโอกาสที่สามารถชนะออกหลอดได้และ speed ของสองตัวนี้ก็ค่อนข้างจะพอๆกันเลยนะฮะแต่ออกหลอดจะช้ากว่านิดหนึ่งนะครับทำให้ออกหลอดนั้นแพ้ไปเพราะฉะนั้นนะครับด้วงคือแชมป์คนใหม่ และงานนี้ทำให้เผ่า Infernal ไม่ถูกใจอย่างแรงนะครับเลยต้องส่งปอบกระบี่ไป ซึ่งก็หวังว่าปอบกระบี่น่าพาชัยไม่ให้พวกเขาได้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะเนื่องจากปอบกระบี่มีตัวที่ใหญ่มากๆ ซึ่งจะถ่วงน้ำหนักนะฮะทำให้ปอบนั้นเดินได้อย่างเชื่องช้า เอาจริงนะถ้าปอบมันตัดตูดออกมันน่าจะเดินได้ไวกว่านี้นะและตอนนี้ว่ายังไงอะปอบหรือว่าด้วงปอบหรือว่าด้วงครับวื้อ ปึ๊บเอาด้วงนะครับผมนี่ได้อย่างชัดเจนว่าด้วงเป็นผู้ชนะ ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาทีเบื่อใครไม่มั่นใจนะครับดูอีกรอบป่ะนี่นะครับสตาร์ทที่เดียวกันนะครับผมเอาตรงปลายสุดของก้ามด้วงเป็นหลักนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าการที่ปอบนะครับไปอยู่ใจตำแหน่งที่ตรงกลางของก้ามด้วง มันหมายความว่าไอ้ด้วงเนี่ยมันสามารถสตาร์ทได้เร็วกว่าปอบนั่นเองนะครับถึง speed มันจะเท่ากันแต่ว่าด้วงสตาร์ทได้เร็วกว่าก็ถือว่ามีคุณสมบัติมากกว่าปอบนั่นเองนะครับและนี่คือแชมป์ของเราคนใหม่ไม่ใช่คนใหม่ดิก็คนเดิมมาแหละเพราะว่าเป็นแชมป์ตั้งแต่ชนะออกนะครับ งานนี้นะครับ Infernal ต้องเอาความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านคานิวานาคูเล่คือ Skeleton Warrior นั่นเองนะครับซึ่งก็คือตัวละครที่กากที่สุดแต่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพนะครับถ้าเทียบกับราคาเรียกได้ว่าถ้า Infernal ไม่สามารถชนะด้วงได้เนี่ยทำให้ Infernal นั้นมีข้อเสียคือตรง speed เลยนะเพราะว่าถึงจะต่อสู้เก่งแค่ไหนแต่ถ้า speed ช้ามันก็ทำอะไรไม่ได้บางอย่างนะครับเช่นการแข่งขันวิ่งนี่แหละฮะแต่ดูเหมือนว่า Infernal สามารถชนะได้นะครับบอกแล้วนี่นักรบคุณภาพและคนต่อมาคือแมงป่องนั่นเองนะครับซึ่งเขาวัดจุดเริ่มต้นตรงปลายหางเขานะครับที่ตรงกับเส้นนี้เลยแต่บอกว่าโกงก็ว่าได้นะฮะเพราะปกติต้องเริ่มต้นตรงหัวแต่อันนี้เริ่มต้นตรงหางนะแต่ถึงแม้เขาจะโกงมานะครับแต่เขาก็ไม่น่าจะสามารถชนะ Skeleton Warrior ได้นะเนื่องจากขาของ Skeleton Warrior นั้นยาวกว่านั่นเองเนื่องจากนักรบโครงกระดูกนั้นตัวเบามากๆนะครับเพราะว่าไม่มีอวัยวะภายในแล้วก็น้ำเลยนะฮะในตัวทำให้นักรบโครงกระดูกนั้นวิ่งได้โคตรไวเลยนะต่างจากมนุษย์ปกติทั่วไป แต่เนื่องจากแมลงมีไพ่ที่เหนือกว่ามีถึงสามต่อหนึ่งทำให้เผ่าแมลงยังมีโอกาสที่สามารถชนะเผ่า Infernal ได้อยู่นะครับเรื่อง speed และคราวนี้ก็ส่งแมงมุมไปนะครับซึ่งแมงมุมนั้นมีขายาวกว่าแมงป่องเนาะก็แรกก็น่าจะมี speed ที่ไวกว่าแมงป่องด้วยแต่ถึงจะช้ากว่านะแมงมุมก็สามารถเข้าไปหากล่องได้ก่อนนะเนื่องจากแมงมุมเขาสามารถปีนกำแพงได้นั่นเองและถ้าไม่เชื่อนะครับรอดูได้เลยและแมงมุมก็เดินมาถึงแล้ว และผู้เข้าแข่งขันก็ Skeleton Warrior คนต่อมาก็คือเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ Skeleton โอ้อยู่นี่นะครับสำหรับไอ้หนอนนักรบโคก็ดูต่อให้นะให้หนอนมาก่อนถึงครึ่งทางเลยฮะแล้วเดี๋ยวจะตามไปแซงทีหลังเรียกได้ว่าเป็นการเดิมพันพนันฝีเท้าตัวเองเลยนะว่าจะสามารถเร็วกว่าเจ้าหนอนสุดเชื่องช้าตัวนี้ได้หรือเปล่านะแต่ดูเหมือนว่าน่าจะได้นะเพราะ Skeleton มาถึงแล้วแต่ว่าหนอนยังไม่ถึงเลยแล้วก็ Skeleton นะครับสามารถชนะไปอย่างสวยงาม และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเราก็คือ Great Bulldog S หรือว่าไอ้มด X นั่นเอง แต่ตรงที่ผมวางตอนนี้มันยังไม่ตรงนะครับผมต้องทำให้มันตรงก่อนตรงหนวดมันนี่ประมาณนี้โอเคนะพอดีเป๊ะ Here we go โอเค ตอนนี้มดสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่านะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า Skeleton Warrior ก็ตามมาแบบติดๆและดูเหมือนว่ามดจะสามารถแซง Skeleton Warrior ขึ้นเรื่อยๆนะครับแถมปรับเขาก็พร้อมที่จะฉีกลากกระชากเนื้อด้วยนะครับยำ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 และมดเอ็กก็สามารถชนะไปอย่างชัดเจนและยุติธรรมนะครับและตัวละครที่วิ่งเร็วที่สุดในวันนี้คือมดนั่นเอง และนี่คือตัวละครทุกตัวที่เราเล่นในวันนี้นะครับซึ่งมีถึง ยี่สิบสี่ ตัวกันทีเดียว ซึ่งนี่คือเรียงตามราคานะครับไม่ใช่เรียงตาม speed เพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครเร็วกว่ากันนะฮะและตัวสุดท้ายคือนี่นะครับสเกิร์ตเอาจริงมันไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ตัวหรอกเพราะว่ามันไม่ได้นับเรื่องไอ้ตัวข้างบนนั้นด้วยนะเอาละแต่ช่างมาเถอะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งทุกตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางพอดีเป๊ะยกเว้นไอ้ดวงที่มันเคลื่อนมานิดนึงนิดนึงจริงนะแต่มันก็คงมีผลไม่มากหรอกนะ
แต่มันก็ถือว่ามีไหม
และก็มีแมงป่องที่โกงขึ้นมาด้วยหางของเขานะฮะเอาล่ะทุกคนพร้อมแล้ว Here we go เอาละครับตอนนี้เริ่มมาที่มดนะครับที่วิ่งไวที่สุดและด้วยความใหญ่ของตั๊กแตนทำให้มันดูเหมือนว่าจะมาไวมากและก็มีด้วงที่ตามมาแบบติดๆนะฮะและตอนนี้ Skeleton Warrior ว่ายังไงครับวิ่งขึ้นมาตรงนี้ประมาณด้วงนะครับแต่น่าจะเร็วกว่าด้วงแล้วจังหวะนี้ส่วนมดว่ายังไงก็กำลังจะถึงแล้วนะครับนะเออตอนนี้มดก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยเป็นอันดับหนึ่งนะส่วน Skeleton Warrior อันดับที่สองนะครับและอันดับที่สามจะเป็นใครระหว่างด้วงกับปอบและก็ตัวอื่นนะครับว่าอันดับที่สามเป็นใครและอันดับที่สามนั่นก็คือชึกเออ ด้วงนะครับนั่นนี่ถึงแล้วนะครับสละอันดับที่สามของเรา ซึ่งก็ถึงแบบว่าชัดเจนเลยนะครับที่เราโกงไปตะกี้ที่นิดนึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ถึงนะและปอบอันดับสี่แมงมุมอันดับห้าฮิงฮออันดับหกและออกหลออันดับเจ็ดนะและส่วนอันดับที่แปดก็ดูกันเองแล้วกันแล้วก็จะมีสเกิร์ตแล้วก็มีหนอนแล้วก็โอ้โหไอ้นี่ช้าสุดเลยกูบอกแล้วกูไม่ได้อยากมาวิ่งแต่แต่ว่าทิ้งห่างจากอันดับก่อนหน้าอย่างหนอนหรือว่า Golem หรือว่าสเกิร์ตมากเลยนะฮะและตอนนี้ทั้งแดดดี้และออกหลอแล้วกำลังกระเด้ากำแพงอยู่ และส่วนด้านนี้นะครับโอ้โหมึงทำอะไรกันอะ ไอ้เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะผสมข้ามสายพันธุ์กันแล้วโอ้ดูมันซ้ำเฮาจริงๆเลยสวีกันในฮีโร่นะครับไอ้พวกนี้เอาล่ะกูว่าเขาโดนลิขสิทธิ์แน่เลยมาแล้วตอนนี้โกเลมกระเด้งเข้าไปปึ๊บ <laughs> วิ่งเข้าไปกระเด้งไปปึ๊บส่วนดูราคานะ วัวไปดูราคาอยู่ยังไงว่ามาโคตรช้าเรามาดูกันว่ามันจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะฮะไป เอาล่ะตอนนี้มันก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเออพาศพด้วงมาเลยก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะแค่แปดนาทีเองแล้วก็จะได้สามอันดับแรกคือนี่นะครับ Skeleton Warrior เมิร์ดแล้วก็ด้วงนะฮะเอาล่ะไปดูลำดับกันเลยอ่ามาแล้วนะครับนี่ก็คือสามอันดับนะก็จะมี Skeleton Warrior อันดับที่สองนะครับแล้วก็มีด้วงอันดับที่สามแล้วก็มดอันดับหนึ่ง
เราก็ได้สี่ อี พี แล้วนะครับนะส่วน อี พี ที่ห้าคืออันนี้นั่นเองซึ่งผมจะต้องเปลี่ยนอันนี้ใหม่เนาะเป็น <laughs> เออเป็นสามอันดับใหม่นะครับเพราะว่า
อันนี้มันสำหรับตัวละครที่วิ่งช้าที่สุดในเกมส่วนอันนี้นะครับผมก็คือห้าอันดับตัวละครที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมที่ผมจะต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นอันอื่นเป็นสามอันดับเดี๋ยวนี้อย่าปึ้ง